ให้พาไปเจอหน่อยสิ
พระท่านเยอะมากเลยเดี๋ยวมึงจะไปขอให้
หลวงพ่อคำปอนใช่ไหมหลวงพ่อ
โอ้ไม่ต้องไปขอหรอก
เราพระมาอยู่ที่วัดเราบ้าง
ไม่ต้องขอ
ครับ
<laughs> อยู่อย่างนี้แล้วสบายแล้ว
รออาร์ตแล้วกัน
วัด
<laughs> รอหลวงพ่ออาร์ตแล้วกัน
วิเวการาม วัดวิเวการามอ่ะหลวงพ่อ
ไม่เวการาม นี่ทางผ่านไปนี่ทางมาแล้วก็อยู่ทางผ่านไปทางอยู่ซ้ายมือ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมอยู่ริมถนนนะ
อยู่ริมถนน
ริมถนนวัดใหญ่วัดเจ้าคุณนอ
นี่ไม่ใช่แต่คุณเนาะวัดหลวงปาละโก
ไม่ใช่เจ้าคุณนอ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อปาละโก
ชื่อสมัยก่อนใช่ไหม
ชื่อฉายาท่านปาละโก
ปากเลย
ดาบสงวนชื่อเป็นสสเก่า ก็มีที่
พระ อ๋อ
ก็เป็นสสเก่าแล้วก็ออกจากนั้นแล้วก็มาบวชพระ
อ๋อมาบวชพระเจ้าเป็นเจ้าวาด
เป็นเจ้าวาดแต่ก็ยังไม่
ตอนนั้นอยู่รูปเดียวใช่ไหม
ตอนนั้นอยู่องค์มั่งสององค์มั่งอะไรไม่มีพระไง
หลวงพ่อ อ๋อครับ
อะไร เขา
เขาเลยนิมนต์มา
ไปนิมนต์ไปขอพระจากหลวงพ่อวิริยัง
ครับ
ถ้าส่งพระมาอยู่แล้วเขาจะถวายให้หลวงพ่อวัดนี่เป็นของหลวงพ่อวิริยัง
อ๋อที่วัดเนี่ยวิเวก แล้วมากันกี่รูป
มากันสี่องค์
มีใครบ้างครับ
อาจารย์คำ
ครับ
สมชาย
สมชาย พระอาจารย์สมชาย
ไม่ใช่
ฮะ
สมชายที่เคยมาอยู่ที่นี่
เป็นพระหรือเป็น
เป็นพระเมืองจันทร์มาจากเมืองจันทร์
อ๋อจะสึกไปแล้ว
ยัง
เอายังบวชอยู่ดิ
ไม่รู้ตายยังไม่รู้นะ ไม่ได้เจอกันนะ
<laughs> แล้วอีกองค์หนึ่งครับ
องค์ตะทั่ง
หลวงท่าน
คนกรุงเทพคนหัวอยู่วัดธรรมคน
ครับ
นี่องค์ตอนนั้น พอมาอยู่เขาแล้วก็พอมาอยู่เข้าพรรษา
ครับ
พอตอนหลังหลวงพ่อมาเขาบอกว่าไม่ถวายแล้ว
ครับ
กลับใจแล้ว
เออ
อะไรก็รู้พอรู้ข่าวอย่างนั้นนะ
ครับ
ก็คือก็ต้องการจะให้พระมีพระรับกฐินน่ะ
ครับ มีพระรับกฐินที่นู่น
ให้ก็คือเพื่อต้องการให้ครบห้าพระป่าสองคุณมาอยู่องค์มันครบห้าองค์ตอนนั้น
ให้ครบ อืม
ปันมาจากวัดธรรมสี่องค์
ครบเป็นห้าได้จะได้รับกฐิน
รับกฐินก็จะความมุ่งหมายก็จุดประสงค์ก็อย่างนั้น
อ๋อ
แต่ตอนที่เขาไปนิมนต์น่ะก็
เป็นนิมนต์มา
ไปถวายให้หลวงพ่อวิริยังส่งพระมา
อ่า ครับ
พอมาอยู่ถึงกลางพรรษานี่สิ
ครับ
หลวงพ่อท่านมา บอกทำไมถวายแล้วไปถวายที่อื่น
ครับ
ไว้ที่นึงไปใจเป็นวัดเป็นป่าป่าไผ่ตรง
<laughs> ครับ ถวายที่อื่นหรือที่ไหนที่นี่ใช่ไหมวัดอมาตย์
ไม่ใช่วัดเขามีที่อยู่หลายที่ก็มีที่
อีกที่อื่นอีกหลวงพ่อก็ไป อีกที่หนึ่งใช่ไหม
อีกที่หนึ่ง เป็น
อยู่ที่ไหนหลวงพ่อ
มาอยู่ท่านไหนก็ไม่รู้ท่านนั้นน่ะ ยังไม่ได้สร้างไม่เป็นวัดเป็นป่าเป็นป่าขอตรง
อ๋อก็ต้องไปปักกฎเฝ้าที่ก่อนไหม
ไม่ใช่ตอนนั้นไม่ คือมากลับตลปัดไงเขาจะไม่ จะถวายเวกรามแต่นี่เขาไม่ถวายเขากลับมันจะไปถวายที่อื่น
ครับ อ๋อ
จะถวายที่นั่นนี่ไม่ถวายแล้ว
อ๋อไปถวายที่อื่นที่ท่านในนั่นมีที่อยู่ เป็นที่ของท่าน
พอรู้ข่าวอย่างนั้นนะเลยออกพรรษาไม่รับกฐินเลย ภาวนาเสร็จกลับวัดธรรม
<laughs>
กลับวัดธรรมเลยไม่เอาแล้วกลับ
ไม่เอาละ เอาไปตรงนู้นนะมันไม่รู้ไงนะกันดารด้วยนะ
ไม่ใช่ มันยังไม่ได้เป็นวัดน่ะคือจุดประสงค์
ยังไม่ได้เป็นวัด เป็นที่เปล่าๆใช่ไหม
เป็นป่าไปตรงอะไร ไม่ได้ไปเห็นเขา
ป่าไผ่ใช่ไหม
ป่าไผ่ กลับตลปัดนะพูดไม่นั่น
ครับ
ก็เลยปรึกษากันอาจารย์คำว่าไงเอา
อืม
ไงกัน
ครับ
ไม่รับแล้วกฐิน
เออไปดีกว่า
ภาวนาเสร็จกลับเลย
เออ ปีไหนครับ
2512บวชพระปีแรก
ครับ
เนี่ยพระปีแรกปี2512แล้วก็ เข้าพรรษาก็มาจำพรรษาอยู่ในปีแรก
อ๋อปีแรกเลย
ยังไม่ได้ไปกำแพงแสนเขา
อืม ไม่ไปเองหรือว่ายังไง
ไม่ คือหลวงพ่อท่านสั่งไม่ใช่
หรือว่าตกรถ
หลวงพ่อท่านสั่งมาให้มาทางนี้อ่ะ
<laughs> ครับ
ตอนแรกก็มีป้ายไปติดแล้วว่ากำแพงแสนอ่ะ
อ่าก็ใช่ไงแล้วมันพลาดได้ยังไงอ่ะ
ผ่านยังไงก็ส่งมาอยู่ทางนี้อ่ะ
อ๋อส่งมานี่ก่อน
ส่งมานี่
วัดวิเวนี่
ในเวกราม
อ๋อ โอเคโอเค
ก็เลยไม่ได้ไปไงคุยวินัยเขาส่งมาปีแรกกำแพงแสนอ่ะปี 2512อ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เอ
40 องค์
40 องค์
มีทั้งพระมีทั้งเณรนั่นแหละ
ตอนนั้นก็จะ มีอาจารย์
ถ้าอะไรก็จำไม่ได้ ไม่รู้
กำแพงแสนนี่วัดแสนที่สุขอะไรมั้ย
ไม่ใช่วัดกำแพงแสนกำแพงแสนวิทยาลัยไป
วัด วิทยาลัยสงฆ์
วิทยาลัยกำแพงแสนอ่ะตอนนั้นก็
แต่ที่เชียงใหม่นี่เขาก็
มันตกมากลาง
กำแพงแสนเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ ก็มีสาขาอีกสาขาหนึ่ง
เอออีกสาขาหนึ่งชื่อนั่นแหละ
มันตกไม่กลางอ่ะ
ใช่นั่นแหละอันนั้นก็ กำแพงแสนเหมือนกันเพราะว่าเอ้ยทำไมกำแพงแสนทำไมมาอยู่เชียงใหม่
ไม่ใช่ กำแพงแสนกำแพงแสนอยู่นครปฐม
รู้แล้วแต่ว่าอีกสาขาหนึ่งไง ที่เชียงใหม่อ่ะ
ไม่มีก็ไปนั้นตกไม่กลางอ่ะ
เหรอ
ตกไม่กลางเลยนะ
อ๋อ
อันนั้นก็ส่งพระเณรไปอยู่ตรงนั้นเพราะพระว่าทำคนมันแน่นตอนนั้นเต็ม
ไปอยู่ที่กำแพงแสน
ไปที่กำแพงแสนนครปฐมบางไปน้ำตกแม่กลางบางตอนนั้น
นครปฐม ถูกผมจะเคยผ่านอยู่นะเคยไปเคยผ่านอยู่
อยู่สนามบินอ่ะสนามบินกำแพงแสน
ยังเห็นไอ้เครื่องบินลำใหญ่ๆอยู่เลยจอดอยู่
นั่นแหละกำแพงแสนไม่ใช่
สนามบินเขาก็จะมีเครื่องบินลำใหญ่ ที่แบบ ทันเบลเลอร์เลยตรงนั้นน่ะน่าจะใช่
มัน พรหมลิขิตมันไม่ให้ไปทางนั้นไม่ให้ไปทาง
ครับ
ไม่ได้ไปทางเรียน
อืม
มันมาในทางป่า <laughs> ก็เลยมาอยู่อย่างนี้แหละ
ก็ดีหลวงพ่อ
อย่างนิสัยมันมาทางนี้อยู่แล้วมันชอบตั้งแต่เริ่มแรกบวชเนี่ย
ใช่ใช่
นิสัยมันชอบป่า
ครับ เชื่อความสงบ
ชอบป่าชอบมันคือ
ใช่ไหม
มันฝึกสมาธิแล้วมันเห็นผลตอนแรกๆอ่ะมันประวัติครูบาอาจารย์ท่านอยู่ป่าท่านไม่ได้อยู่ในบ้านในเมือง
อืม
เห็นผลแล้วตอนนี้ปัญญามันก็เกิดมันก็คิดมา
ครับ
มองเห็นศึกษาธรรมะได้ด้วยแล้วก็ มันก็ได้ดวงตาได้ปัญญาเกิดขึ้น
ครับ
หาสถานที่วิเวกหาที่สงบทำความภาคความเพียรอะไรนี้จิตมันจะโน้มมาทางนี้
ครับ
มันก็เลยไม่ค่อย
มาอ่านตอนหลัง
นะ
ยังอ่านประวัติพวกอะไรหลวงพ่อเนี่ย
อ๋อมาอ่านตอนหลังไงแล้วก็หลวงพ่อวิริยังก็ท่านก็พูดถึงพระกรรมฐานครูบาอาจารย์อะไรต่างๆนี้
ครับ
คือท่านจะพูดทุกวันนะตอน เวลาทำวัดเย็นเสร็จแล้วท่านจะ
ครับ
ลองพูดเรื่องประวัติครูบาอาจารย์อะไรพวกนี้
ครับ
แต่สมัยหลวงปู่มั่นหลวงปู่อะไรลูกศิษย์ลูกหาท่าน
ครับ
นี่แหละ
หลวงพ่อไป ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นองค์ไหนก่อนที่ไป อยู่กับท่าน
หลวงปู่ฟั่น
ปู่ฟั่นเลยเลย
ปู่ฟั่น
พรรษาหนึ่งไหมหรือเดือนหนึ่งกี่เดือน
3 เดือนแต่ไปนอกพรรษาหรอกไม่ได้เป็นธรรมษา
3 เดือนนะ นอกพรรษา
เข้าพรรษาแล้วก็กลับวัดธรรม
ครับ
นั้นก็ไปเรื่อยนะไป
เจอท่านใช่ไหม
เจอไปอยู่กับท่านเลย
ตอนนั้นท่านยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหม
มันแข็งแรง
อยู่ไปอยู่ถ้ำขามเหรอ
อยู่วัดอุดมสมพร
อุดมสมพร
ท่านประชุมทีเนี่ย
พระเยอะไหมตอนไปอยู่
ก็หลายองค์อยู่10 กว่าองค์15 16 องค์
ที่วัดนะวัดอุดมสมพร
สมพร
มีเณรไหม
มีเณรไม่กี่องค์
เณรไม่กี่องค์ หลวงพ่อวัดเป็นยังไงที่วัด หลวงปู่ฟั่นอยากรู้
โอ้ไปเห็นตอนแรกอ่ะ
ครับ
ไปเห็นตอนแรกตอนนั้นไปถึงตอนเย็นน่ะโอ้เห็นนี่ นั่นเลย เกิดศรัทธาขึ้นเลย
เป็นยังไงครับ
พอเดินบริเวณเข้าพอเข้าวัดนั้นนะมันเงียบสงบไปหมดอ่ะเงียบ
ครับ สะอาดไหม
สะอาด
เลี่ยมเลย
ต้นไม้ก็เยอะ
ฮะ
ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะเคยไป
ต้นไม้ใหญ่ๆ
ป่ะ
ไม่เคยครับ
ไม้ใหญ่ทั้งนั้นน่ะ
ผมว่าจะเกือบจะได้ไปไม่เคย
พอเข้าเขตวัดทั้งนั้นน่ะโอ้มันรู้สึกว่า มันเย็น
เย็น
โดยบารมีของท่านน่ะ
อืม ก็เหมือนหลวงพ่อวิยังท่านเล่าให้ฟังอ่ะตอนไปกราบที่หลวงปู่กงมาไปฝากเป็นศิษย์เข้าไปในวัดเย็น
เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นแหละมันเกิดมันปิติอะไรเนี่ย
ปิติ
มันเห็นสถานที่
เห็นสถานที่ก่อนเนี่ย
สงบเงียบ
ครับ
แล้วก็ร่มรื่น
ใช่
ป่าไม้อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ ยังไม่ทันจะเจอตัว
ยังไม่เจอตัวท่านเลย
<laughs> แค่เข้าไปในวัดก็แบบโอ
ไปตอน้เย็นแล้วตอนนั้นไปถึงวัดเย็น
ครับ
เย็นแล้ว พอตอนเช้าก็เข้ามาศาลาก็ได้กราบท่าน
ครับท่านว่าไง
ว่าไงแล้วท่านถามว่ามาจากไหน
ครับ
ก็มาจากวัดธรรมมงคลครับ <laughs> แต่ก็รู้เลย
รู้เลย
รู้ว่าหรือยัง
ครับกลัวไหม
ไม่กลัวหรอกก็เห็นไม่กลัวหรอก
ตอนนั้น ไม่กลัว
ท่าน พระรูปกิตติศัพท์ของท่านมาตอนนั้นตอนเป็นเณรอยู่วัดธรรมอ่ะท่านก็ไปวัดธรรมอยู่เรื่อยๆไง
อืม งานลักขีท่านไปอยู่
ไม่ใช่ละขีไม่ใช่ไปงานไปธรรมดาเนี่ย
ครับ
งานละขีท่านไม่ไปหรอก
อ๋อลักขีไม่ได้ไป
ไป วันธรรมดา
วันธรรมดา
ไป
ตอนนั้นท่านดังยัง
โอ้ยปูมันอ่ะฟันอ่ะโอ
เออบ้าน้
ย โยมมาไม่ขาดสาย เพราะตอนนั้นหลวงพ่อวิริยังท่านพูดเล่าประวัติของลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นมีองค์ไหนไหนที่
ครับก็อยากรู้แล้วใช่ใช่
ตอนนี้ก็รู้ข่าวแล้วก็หลวงปู่ฟั่นมากรุงเทพมาโอ้
ครับ
มาเช้ามาเย็น
ครับ
โอ้ท่านรับแขก
แล้วท่านก็รับแขกแบบ
แล้วขาฉันเสร็จไม่ได้ลุกนะ
ครับ
โยมหลั่งไหลกันมา
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวคนนี้
ขอของดีอะไร <laughs> มาขอของ
ไม่ใช่ของดี
อ่าไม่ใช่ของดี
มากราบท่านเพื่อขอพรขออะไรท่านนะเห็นท่านมา
มากราบเฉยๆแล้ว อ๋อ
ท่านก็เทศพูดธรรมะให้ฟัง
อ่า
คนนี้ออกคนนี้กลับคนนั้นเข้า
อ๋อไม่ได้เป็นหมู่คณะ
นะ
เดียวๆอะ
ไม่ใช่
มากราบเป็นหมู่คณะไหม
อ๋อเป็นหมู่เป็นอะไรพวกนี้มาเนี่ย
เหมือนเวลาหลวงพ่อเทศน์ธรรมารุ่งอรุณน่ะนั่งกันเยอะๆอย่างนี้ไหม
นั่นแหละมาอย่างนั้น
อ๋อ แต่เป็นชุดๆเพราะมันนั่ง
ชุดค่ะชุดเก่ากลับชุดใหม่มา
เต็มศาลา ครับ ครับ
สับเปลี่ยนกันเนี่ย
อืม
ฉันเสร็จเนี่ยถึงที่เที่ยง
ครับ ครับ
เที่ยงจึงจะลุกกลับกุฏินี่บ่ายโมงเลยวันเนี้ย
ครับ เออ
ก็ไปพักผ่อนอยู่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
3 โมง โยมมากันแล้ว
อืม ก็มาแบบทีนึงท่านมาสมมติอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยก็มาแบบอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้มันไม่ใช่เป็นอาทิตย์มาเป็นเดือนเป็นอะไรพวกนี้มา
มาเป็นเดือนเลยเหรอ โห อยู่ยาวเลยฮะหลวงพ่อ
อยู่ไม่นานหรอกอยู่ไม่กี่วัน
อ๋ออยู่ไม่กี่วัน
แต่นั่น
หมายถึงท่านมาทำธุระที่กรุงเทพป่ะหรือไง
ท่านจะมาเยี่ยมหลวงพ่อที่ยังเป็นลูกศิษย์เก่าอ่ะลูกศิษย์ท่านลูกศิษย์
อ๋อ ใช่ใช่
รู้ว่าลูกศิษย์มาสร้าง
ก็เห็นหลวงพ่อเล่าว่าชอบเล่าหลวงปู่มั่นหลวงปู่กงมาหลวงปู่ฟั่น
ปู่ฟั่นนี่แหละเพราะท่านเคยไปอยู่กับหลวงปู่ฟั่น
ใช่ ใช่ใช่ไปอยู่กับหลวงปู่ฟั่น
อันนี้ท่านลูกศิษย์ท่านมาท่านก็รู้ข่าวท่านก็มาเยี่ยมลูกศิษย์ลูกอะไร
ในประวัติท่านก็เล่าอยู่ ครับ
หาเนี่ย
นี่เล่าแบบเนนอ่ะเนนมาประเคนอ่ะเดินสลึมสลือ
นั่นแน่ <coughs> เพราะตอนนั้นท่านไปอยู่กับหลวงปู่ฟั่นหลายเดือน
<laughs> ตา ตายังหลับอยู่เลยหลวงพ่อตาหลับเดินมาประเคน ท่านใช้พลังจิตนะ
พลังจิตท่านสูง
สูง
ฟัน อยู่กับท่าน3 เดือนนะโอ
อืม้ ท่านเทศไหมตอนคืน
เทศเนี่ยอยู่ประชุมทิ้ง 3-4 ชั่วโมง
เทศใช่ไหมเราก็นั่งสมาธิใช่ไหม
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง
ครับสวดทำวัดค่ำเสร็จทุ่มหนึ่ง
ท่าน ก็พูด ไม่ได้ทำวัดหรอก
อ๋อเรียกมาประชุม
ไม่ใช่ประชุมให้โอวาท
ให้โอวาท แต่ก่อนเขาไม่ใช่เทศนะพระเขาเรียกให้โอวาทนะ
ทำวัดไปสวดทำกันเอง ว่าทำวัดสวดมันทำกันเอง
ทำกันเองปฏิบัติก็ปฏิบัติกันเอง
ไปกันเองพอนั่นก็มาประชุมกันข้างหนึ่ง
ครับ แล้วแต่ท่านจะเลือกใช่ไหมหรือมันมีวันกำหนด
อ๋อมีวันกำหนดท่านจะมานั่นมา 7 วัน
7 วัน
ไปตรงนี้แหละวันนี้ก็จะมา
ให้โอวาททีนึง
ว่าที มันก็ว่าทีก็ไม่ใช่ชั่วโมง2 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมง <laughs> ทุ่มนึงถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
บางทีนั่งรับตาประงกไปนั่น
บอกบางทีท่านนอนแค่3 ชั่วโมง ท่านนอนตีหนึ่งตีหนึ่งใช่ไหม
ตีสาม ตีสาม
เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็ตื่นตีสาม
ตีสามก็ต้องลุกกันอีกแล้ว
นอน 2-3 ชั่วโมงเองหลวงปู่ฟัน
อยู่กับท่านโอ้มันได้ ดูจากข้อวัดกิจวัตรอะไรต่างๆนั่น
มีสมาธิมีพลังจิตก็อยู่ได้นะนอนน้อยฉันน้อย
น้อยฉันน้อยมันอยู่ด้วยพลังสมาธินี่แหละ
ปฏิบัติเยอะ ใช่
จิตมันเป็นสมาธิแล้วมันทีนี้มันเป็นมีพลังอยู่
มีพลัง ต้องทำถึงจะรู้พรุ่งนี้บอกไม่ได้นะ
การไปอยู่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
กลับมาว่าทำคนหายปลาโผล่เลยนะ
อ๋อ หอม
หายปลาโผล่
ขึ้นเลยฮะ
อะไร คือฉันข้าววันนิดไม่ใช่ฉันมากอ่ะ
ครับ
ฉันข้าวเหนียวพอ
เพราะถ้าฉันเยอะมันจะง่วงใช่ไหม เขาบอกที่ฉันน้อยนี่คือแบบเขาเรียกอะไรเนี่ยพวก
ฉันพออยู่
ง่วงพวกอะไรมัน
แล้วก็ฉันก็ไม่มีของมันนะ จะอาหารชาวบ้านเขาก็จะมีพวก
ครับ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วก็หน่อไม้แล้วก็พริกอะไรอ่ะ
พริก
ภาษาอีสานเขาเรียกพริกอะไรพริกตาแดงอ่ะ
อ๋อพริกตาแดง
มันขยำกับข้าวเหนียวอ่ะ
นะครับแล้วก็จิ้ม
มีผักมีอะไรนั่นหน่อยที่
จิ้มผักจิ้ม หน่อไม้
ข้าวเหนียวปั่นเป็นกำปั่นนั่นนะปั่นเดียวเท่านั้นน่ะ
อ่า นั่นแหละมันก็จีอะหลวงพ่อ
ฉันก็ไม่ได้อิ่มหรอกฉันพอนั่น
พออยู่
ก็อยู่ พอหลวงปู่ฟันนี่ท่านจะฉันน้อยนะอยู่วัดบานี่ท่านไม่ฉันไม่มาก
ครับ
นี่ลูกศิษย์ที่คอยปฏิบัติท่านก็ต้องฉันเสร็จก่อน
ครับ
ฉันไม่
วันนี้มีใครมา ใส่บาตร ปกติวันธรรมดามีคนมาเยอะไหมหลวงพ่อ มาทำบุญมาใส่บาตร
อ๋อไม่ก็มี
ไม่ค่อยมีนะผมว่าก็มาเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพระนะ